สวัสดีค่ะทุกคนและวันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่บ้านปราสาทตำบลทานปราสาทอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะคะ และวันนี้เราจะมาส่งมอบบ้านพร้อมรีวิวบ้านให้ชมกันค่ะ
คมสันรับสร้างบ้านสร้างความฝันให้เป็นความจริงสร้างขึ้นมาเพื่อเธอ สายลุยไม่คุยนานสร้างบ้านตามใจคุณให้เป็นครอบครัวที่
โดยพื้นที่ที่ยืนอยู่นี่ก็จะเป็นในส่วนของบริเวณหน้าบ้านหรือว่าระเบียงหน้าบ้านนั่นเองนะคะ โดยหน้าบ้านนะคะจะมีทั้งหมดบันไดสามขั้นที่วางตุ๊กตาทั้งหมดสองฝั่งนั่นเองนะคะ จะปูด้วยกระเบื้องลายหินอ่อนสีเทานั่นเองนะคะ ขึ้นมาในส่วนของด้านบนนะคะ ขนาดของระเบียงหน้าบ้านของเราก็จะอยู่ที่เก้าคูณสองเมตรนั่นเองนะคะ โดยเสาหน้าบ้านนะคะ จะตกแต่งด้วยหินทรายนั่นเองนะคะ หินทรายสีน้ำตาลนะคะ โดยขอบ โดย มุมเสาโดยเสาของเรานะคะ จะตกแต่งด้วยขอบบัวสีขาวนะคะ และยังมีไฟกิ่งอยู่ด้านบนด้วยนะคะ ด้านบนนะคะจะเป็นระแนงสีเทานะคะ ขอบเหล็กสี ดำนั่นเองค่ะ รวมถึงฝ้าด้านบนนะคะ จะเป็นฝ้าสีขาวนะคะ ตกแต่งด้วยไฟดาวไลน์ฝังฝ้าค่ะ
เป็นลักษณะฝ้าเรียบใช่ไหมคะ
ค่ะ มาในส่วนของมุมด้านนี้นะคะ ก็ยังมีรั้วเหล็กนะคะ ในส่วนของมุมข้างบ้านนั่นเองนะคะ อยู่ฝั่งนี้เลยนะคะ โดยตัวบ้านนะคะจะเป็นสีขาวนะคะ ตกตัดกันกับไม้ฝาเชอร่าสีเทาบริเวณมุมบ้านได้อย่างสวยงามเลยนะคะ และยังตกแต่งด้วยขอบบัว สีขาวนะคะ บริเวณมุมหน้าต่างด้วยนะคะ โดยขอบหน้าต่างนี้ก็จะเป็นขอบหน้าต่าง มีเนียมนั่นเองนะคะ
เป็นมีเนียมสีขาวใช่ไหมคะ
ค่ะ
และกระจกก็จะเป็นกระจกแบบทึบใช่ไหมคะ
ค่ะ
ซึ่งถ้ากลางวันเนี่ยเราจะมองไม่เห็นภายในเลย
ใช่ค่ะ
เนาะสวยงามมากๆเลยค่ะ
คมสันรับสร้างบ้านสร้างความฝันให้เป็นความจริงสร้างขึ้นมาเพื่อเธอ สายลุยไม่คุยนานสร้างบ้านตามใจคุณให้เป็นครอบครัวที่อบอุ่น
ค่ะ
ขอบคุณที่ไว้
มาในส่วนของมุมนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของระเบียงหน้าบ้านด้านหน้าประตูนั่นเองนะคะ โดยจะเป็นที่นั่งแบบพิงหลังนั่นเองนะคะ โดยจะเป็นที่นั่งระแนงลายระแนงไม้นะคะ ขอบ ขอบเหล็กสีดำนั่นเองค่ะ มาในส่วนของมุมนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของรั้วเหล็กนะคะ สีดำนะคะ โดยเป็นตัว เสาเหล็กแนวตั้งนะคะ ตัดกันกับระแนง สีเทาได้อย่างสวยงามเลยนะคะ มุมนี้
ก็คือมีทั้งแบบพิงหลังด้วยแล้วก็เป็นแบบแนวตั้งด้วยนะคะ
ค่ะ
พร้อมกับมุมบ้านตรงเสาก็ยังมี การตกแต่งด้วยหินทราย
ใช่แล้วค่ะ
นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ข้างบนเป็นฝ้าเรียบค่ะ และขอบประตูเป็นยังไงบ้างคะ
ขอบประตูจะเป็นมีเนียมสีขาวนะคะ โดยจะเป็นประตูกระจกแบบบานเลื่อนเปิดได้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ นี่แบบนี้ และต่อไปเราไปชมภายในบ้านกันได้เลยค่ะ มาค่ะ เรามาชมภายในบ้านกันได้เลย และภายในบ้านนะคะ จะมีทั้งหมดสองห้องนอน หนึ่งห้องรับแขก หนึ่งห้องครัว แล้วก็หนึ่งห้องน้ำนั่นเองนะคะ และบริเวณที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องรับแขกนั่นเอง ขนาดของห้องรับแขกนะคะ ขนาดก็จะอยู่ที่ เก้าคูณสามจุดห้า เมตรนะคะ โดยผนังห้องนะคะจะทาด้วยสีเทานะคะ โดยพื้นกันเปื้อนนะคะ จะเป็นสีเทาเข้มนั่นเองนะคะ ด้านล่างนะคะ ในส่วนของกระเบื้องนะคะ ก็จะเป็นกระเบื้องลายหินอ่อนนะคะ มีลวดลายตกแต่งนิดหน่อยค่ะ สวยงามมากเลย
เป็นลายหินอ่อนสีขาวใช่ไหมคะ
ค่ะ
ขนาดของกระเบื้องก็จะเป็นตัวใหญ่ หกสิบคูณหกสิบ เซนใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ มาในส่วนของมุมฝั่งนี้หน้าต่างด้านหน้าบ้านนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นหน้าต่างกระจกแบบบานเลื่อนนั่นเองนะคะ สามารถเปิดได้แบบวันเวย์เลยนะคะ นี่ เป็นหน้าต่างแบบกรองแสงนะคะ ในส่วนของด้านขวามือนะคะ จะเป็นในส่วนของด้านข้างบ้านนะคะ ก็จะเป็นหน้าต่าง กระจกแบบบานเลื่อนเหมือนกันนะคะ และพิเศษไปกว่านั้นนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ มีฝ้าหลุมทั้งสองฝั่งเลยนะคะ โดยฝ้านะคะจะเป็นฝ้าทรงข้าวหลามตัดนะคะ โดยตกแต่งด้วยหลุมสีเทานั่นเองนะคะ ตกแต่งด้วยไฟดาวไลท์รอบฝ้าเลยค่ะ
และมีไฟซ้อนตามฝ้าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ ไฟซ้อนจะเป็นสีเหลืองค่ะ ไฟออกสีอุ่นๆนะคะ แล้ว
สีเหลืองไข่
ใช่แล้วค่ะ แล้วรอบ ขอบฝ้านะคะ ยังมีไฟสีน้ำเงินนะคะ ตกแต่งลวดลายด้วย มาในส่วนของด้านนี้ก็จะเป็น ฝ้าทรงข้าวหลามตัดเหมือนกัน ขนาดที่จะใหญ่กว่านะคะ
คือพูดง่ายๆว่าห้องรับแขกนี้จะมีฝ้าหลุมทั้งสองมุมเลย
ใช่แล้วค่ะ จะอยู่ในฝั่งของซ้ายมือและขวามือนะคะ
สวยงามมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
สายลุยไม่คุยนานสร้างบ้านตามใจคุณให้เป็นครอบครัวที่อบอุ่น
และต่อไปนะคะ เราไปชมกันต่อที่ห้องนอนห้องแรกกันได้เลยนะคะ มาในส่วนของขอบประตูนะคะ จะเป็นประตู ในส่วนของขอบประตูนะคะ จะเป็นขอบสีเทาเข้มนั่นเองนะคะ มาในดูในส่วนของประตูของเรากันค่ะ ในส่วนของประตูนะคะ จะเป็นประตูเมลามีน บานทึบแบบเรียบนั่นเองนะคะ จะเป็นลูกบิดก้านโยกนะคะ อ่าภายในสวยงามมากเลยนะคะ
ว้าว ภายในห้องทาสีอะไรคะเนี่ย
ภายในห้องจะทาเป็นสีเขียวมิ้นท์ค่ะ จะออกสีอ่อนๆนะคะ และด้านบนนะคะจะเป็นฝ้าเรียบนะคะ ตกแต่งด้วยไฟทรงซาลาเปานะคะ ลายโลก ลายรูปโลกนั่นเองนะคะ
โอ้สวยงามมากเลยนะคะ
ใช่ไหม
ตัดกับพื้นห้องเป็นสีมิ้นท์นะคะ
ใช่แล้วค่ะ และยังฝังด้วยไฟดาวไลน์ฝังฝ้าด้วยทั้งหมดสี่ดวงนะคะ ห้องนี้ มาดูในส่วนของหน้าต่างของเรากันค่ะ ในส่วนของมุมหน้าต่างด้านหน้าบ้านของเรานะคะ ก็จะเป็นหน้าต่างแบบสวิงนะคะ นี่สามารถเปิดออกไปได้เลยนะคะ รับลมได้ เปิดได้จะมีทั้งหมดสองบานนะคะ หน้าต่างแบบสวิง นี้ค่ะ มาในส่วนของข้างบ้านนะคะ ก็จะเป็นหน้าต่างแบบกระจกบานเลื่อนนั่นเองค่ะ
ซึ่งหน้าต่างก็จะเป็นขอบมีเนียมสีขาวหมดเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้ห้องนี้สวยมากๆเลย ขนาดพื้นที่ภายในห้องเท่าไหร่นะคะ
และขนาดของห้องนอนห้องแรกนะคะ ขนาดก็จะอยู่ที่สามคูณสามจุดห้าเมตรนั่นเองค่ะ
คมสันรับสร้างบ้านสร้างความฝันให้เป็นความจริงสร้างขึ้นมาเพื่อเธอ สายลุยไม่คุยนานสร้างบ้านตามใจคุณให้เป็นครอบครัวที่อบอุ่น ขอบคุณที่ไว้วาง
ต่อนะคะ
และต่อไปเราไปชมห้องนอนห้องที่สองกันได้เลยค่ะ ซึ่งจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลยนะคะ
ฝั่งข้างๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งจะอยู่ฝั่งข้างๆกันเลย ในส่วนของประตูห้องที่สองก็จะเป็นแบบเดียวกันนะคะ โดยจะเป็นประตูเมลามีน อะไรนะ
บานเรียบแบบทึบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ โดยจะเป็นประตูเมลามีนบานเรียบแบบทึบนั่นเองนะคะ จะเป็นลูกบิดการโยกนั่นเองค่ะ มาในส่วนของห้องที่สองค่ะ
ห้องนี้ทาผนังเป็นสีอะไรนะคะ
จะเป็นสีฟ้ามิ้นท์นั่นเองนะคะ ในส่วนของห้องที่สองจะออกสีฟ้าอ่อนๆค่ะ ออกมิ้นท์มิ้นท์นั่นเองค่ะ โดยฝั่งของหน้าต่างมุมข้างบ้านนะคะ ก็จะเป็นหน้าต่างกระจกแบบบานเลื่อนนะคะ โดยติดฟิล์มกรองแสงนะคะ ให้แล้วเรียบร้อยด้วยนะคะ มาในส่วนของข้างบ้านนะคะ ก็จะเป็นหน้าต่างกระจกแบบบานเลื่อนเหมือนกันค่ะ โดยด้านบนนะคะจะเป็นฝ้าเรียบนะคะ ตกแต่งด้วยไฟดาวไลท์ของฝ้านะคะ โดยสีฝ้าก็จะเป็นสีขาวนะคะ ตัดกันกับผนังของห้องสีสีฟ้ามิ้นท์สวยงามมากเลยค่ะ
ตัวนี้จะเป็นแบบเรียบธรรมดาไม่ได้มีการตกแต่งไฟด้านบนเพิ่มเติม
รวมถึง ใช่ค่ะ และขนาดของห้องนอนห้องที่สองนะคะ ขนาดก็จะอยู่ที่สามคูณสามจุดห้าค่ะ
สายลุยไม่คุยนานสร้างบ้านตามใจคุณให้เป็นครอบครัวที่อบอุ่น ขอบคุณที่ไว้วางใจทีมงานของเราคมสันรับสร้างบ้าน สายลุยไม่คุยงานสร้างบ้านตามใจคุณ
ต่อไปเราไปชมกันต่อที่ห้องครัวกันได้เลยค่ะ ตามมาเลย ในส่วนของบริเวณทางไปห้องครัวนะคะ ยังมีไฟตกแต่งอยู่บนฝ้าด้วยนะคะ เป็นดวงเล็กๆ แต่ว่าให้แสงสว่างมากเลยนะคะ โดยสะท้อนกับกับผนังห้องได้อย่างสวยงามเลยค่ะ มาในส่วนของประตูห้องครัวนะคะ ประตูห้องครัวจะเป็นประตูกระจกแบบผลักนั่นเองนะคะ สามารถผลักได้ทั้งเข้าและออกเลยนะคะ นี่ มาชมภายในห้องครัวกันได้เลยค่ะ และภายในห้องครัวนะคะ ขนาดก็จะอยู่ที่ สามคูณสามจุดห้า เมตรนั่นเองนะคะ เมื่อกี้ได้พูดอันนั้น
ห้องครัวเป็นทรงครัวไทยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จะเป็นครัวทรงไทยนะคะ เคาน์เตอร์สำเร็จนะคะ โดยจะปูกระเบื้อง โดยเคาน์เตอร์นะคะ จะปูด้วยกระเบื้องลายหินอ่อนนั่นเองค่ะ สีเทานะคะ
มีการใส่ขอบคิ้วเป็น
สีขาวค่ะ
สีขาวนะคะ เป็นกระเบื้องลายสีขาวเนาะ
ใช่แล้วค่ะ ผนังนะคะจะเป็นผนัง ปูด้วยกระเบื้อง ผนังนะคะจะตกแต่งด้วยกระเบื้องนั่นเองนะคะ
ในบริเวณนี้ก็มีหน้าต่างเปิดไป
ใช่แล้วค่ะ จะมีหน้าต่างในฝั่งของ มุมข้างบ้านนะคะ ก็สามารถเปิดใช้งานได้เลยนะคะ จะเป็นหน้าต่างกระจก นั่นเองค่ะ ในส่วน
และด้านล่างเคาน์เตอร์ก็จะมีตู้เก็บของด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ ด้านล่างนะคะ จะมีตู้เก็บของให้ด้วยด้านล่างนะคะ สามารถเปิดใช้งานได้จริงเลยนะคะ จะเป็นประตูกระจกแบบบานเลื่อนนะคะ ประตูเคาน์เตอร์นั่นเองใช่แล้วค่ะ
รอบเคาน์เตอร์เลย ค่ะ
มีพื้นที่ใช้ มีพื้นที่เก็บ ของเยอะแยะเยอะเลยนะคะ มาในส่วนของมุมด้านนี้นะคะ ก็ยังมีได้ติดตั้งซิงค์ล้างจานให้แล้วเรียบร้อยนะคะ อุปกรณ์ภายในครัวนะคะ ด้านนี้นะคะจะเป็นในส่วนของมุมหลังบ้านนั่นเองค่ะ โดยจะมีหน้าต่างนะคะ โดยจะมีหน้าต่างกระจกแบบบานเลื่อนนะคะ ใช้งานได้เลยนะคะ
นี้แล้วด้านบนนะคะ ไฟเป็นยังไงบ้างคะ
ไฟด้านบนนะคะ จะเป็นไฟทรงห้อยนะคะ สไตล์คลาสสิกเลยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ โดยตกแต่งด้วยไฟดาวไลน์ฝั่งฝ้านะคะ รอบฝ้าเลย
เป็นฝ้าเรียบนะคะ จะมีการ
ใช่ค่ะฝ้าเรียบสีขาว
ค่ะ มีการเสริมตกแต่งด้วยไฟทรงห้อยนะคะ คล้ายๆลูกแก้วเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
สวยงามมากเลยค่ะ ในบริเวณตรงนี้คือประตูไปไหนนะคะ
บริเวณตรงนี้นะคะจะเป็นประตูนะคะ ที่สามารถเปิดทะลุไปด้านหลังบ้านได้ด้วยนะคะ อ่าย้อนแสงหน่อยนะคะ นี่ เดี๋ยวเราค่อยไปดูชม หลังบ้านกันต่อ ต่อไปเราไปชมกันต่อภายในห้องน้ำกันได้เลยค่ะ และบริเวณพื้นที่หน้าห้องน้ำนะคะ ยังมีพื้นที่ใช้สอยให้ด้วยนะคะ บริเวณนี้
ก็คือ
สามารถวางเครื่องซักผ้าได้นะคะ
ค่ะ
หรือว่าอุปกรณ์ภายในครัวต่างๆ ก็สามารถวางได้ตู้เย็นก็ได้ค่ะ โดยทางเราก็ได้ติดตั้งปลั๊กไฟให้แล้วเรียบร้อยค่ะ พร้อมใช้งานเลย มาค่ะ
ห้องน้ำนี่คือจะอยู่บริเวณห้องครัวเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะจะอยู่ตำแหน่งเดียวกันกับห้องครัวเลย
ค่ะ
นะคะเรามาชมห้องน้ำกันต่อได้เลยค่ะในส่วนของประตูห้องน้ำนะคะจะเป็นประตูกระจกแบบ บานเลื่อนนั่นเองนะคะ นี่จะมีด้ามจับให้ด้วยค่ะเรามาชมภายในห้องน้ำกันต่อได้เลย ในขนาดของห้องน้ำนะคะขนาดก็จะอยู่ที่สองคูณสองเมตรนั่นเองค่ะโดยผนังห้องน้ำนะคะก็จะปูด้วยกระเบื้องทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เดี๋ยวนะต้อง
ปูด้วยกระเบื้องสีขาวเป็นลายสีขาวใช่ไหมคะคล้ายๆลายอิฐเนาะจะถึงขอบฝ้าด้านบนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะโดยตัดกันกับลาย หินอ่อนสีดำนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นสุขภัณฑ์ต่างๆทางเราก็ได้ติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยค่ะไม่ว่าจะเป็นชักโครกนะคะอ่างล้างหน้าล้างมือนะคะของกระจกนะคะรวมถึงฝั่งนี้นะคะจะเป็นชุดฝักบัวนั่นเองค่ะทั้งชุด รวมถึง เชลฟ์นะคะเชลฟ์ติดตั้งแบบติดผนังเลยนะคะให้แบบ
เป็นเชลฟ์สำเร็จติดผนัง
ใช่ค่ะ เชลฟ์สำเร็จติดตั้งแบบติดผนังเลยนะคะสามารถวางอุปกรณ์วางสบู่วางอุปกรณ์การอาบน้ำได้หมดเลยนะคะ โดยจะมีฉากกั้นแบบลดระดับนะคะแบ่งห้องน้ำและห้องส้วมนะคะ
ฉากกั้นนี้ก็ปูกระเบื้องเหมือนกันเลยนะคะ
ใช่ ค่ะ และด้านล่างนะคะยังปูด้วยกระเบื้องนะคะ กระเบื้องจะเป็นกระเบื้องแบบด้านนั่นเองนะคะการลื่นได้ดีเลยนะคะโดยในส่วนของพื้นนะคะจะยังแบ่งพื้นเปียกและพื้นแห้งให้ด้วยค่ะ จะแบ่ง ฝั่งห้องน้ำและห้องส้วมนั่นเอง
โซน ค่ะ
มาดูในส่วนของ อ่างล้างหน้าล้างมือกันเลยค่ะในอ่างล้างหน้านะคะจะตกแต่งด้วยอ่างลายหินอ่อนนะคะ โดยเคาน์เตอร์นะคะจะเป็นเคาน์เตอร์แบบลอยนั่นเองค่ะแบบติดผนังติดตั้งให้แบบสำเร็จเลยนะคะ รวมถึงกระจกนะคะจะเป็นกระจกสีดำนะคะ
ทรงกลมนะคะ
ทรงโปค่ะมีอุปกรณ์การวางของให้ด้วยนะคะด้านหน้านะคะ ด้านหน้ากระจกเลยนะคะ เก็บได้นะคะ
สวยงามค่ะ
ไว้วางผ้าสบู่อะไรได้ ด้านนี้ก็จะเป็นราวแขวนผ้านะคะ ได้ติดตั้งให้เราเรียบร้อยเช่นกันค่ะ และด้านบนนะคะจะเป็นฝ้าเรียบนะคะฝังด้วยแบบดาวรางนั่นเองนะคะจะเป็นฝ้าสีขาวนั่นเองและยังมีช่องระบายอากาศให้ด้วยนะคะและเรายังติดตั้งเครื่องดูดอากาศให้แล้วเรียบร้อยค่ะ
สายลุยไม่คุยนานสร้างบ้านตามใจคุณให้เป็นครอบครัวที่อบอุ่น ขอบคุณที่ไว้วางใจ ทีมงานของเราคมสันรับสร้างบ้าน สายลุยไม่คุยนะ
และต่อไปเราไปชมที่ไหนกันต่อนะคะ
ต่อไปนะคะเราไปชมรอบตัวบ้านกันได้เลยค่ะ
ค่ะ ตามไปเลย
และนี่ก็จะเป็นประตูนะคะที่สามารถเปิดทะลุไปด้านหลังบ้านได้ด้วยนะคะ โดยจะเป็นประตูลายไม้นะคะ ทาด้วยสีขาวลูกบิดการโยกนั่นเองค่ะ ตามมากันได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นด้านหลังบ้านนะคะ โดยจะมีบันไดสามขั้นนะคะ ค่ะเราไปชมรอบบ้านกันได้เลย มาในส่วนของฝั่งนี้กันก่อนเลยนะคะ จะอยู่ในฝั่งของมุมห้องนอนห้องที่สองของเรานั่นเอง
คือเป็นห้องเอ่อเป็นหน้าต่างของห้องนอนห้องที่สองใช่ไหมคะ
โดยรอบตัวบ้านนะคะ จะตกแต่งด้วยบัวสีขาวนะคะ ตัดกันกับตัวสีบ้านได้อย่างสวยงามเลยค่ะ และพื้นกันเปื้อนนะคะ ด้านล่างนะคะ จะทาด้วยสีเทานะคะ ในส่วนของฝ้าด้านบนนะคะ จะเป็นฝ้าเรียบฝังด้วยไฟดาวไลท์รอบตัวบ้านเลยค่ะ และในส่วนของคานด้านบนนะคะ จะเสริมด้วยไม้ฝาเชอร่าสีเทานะคะ ดูแล้วสวยงามเข้ากับตัวบ้านมากเลยค่ะ และด้านขวามือนะคะ จะเป็นฝั่งของห้องนอนห้องแรกนั่นเองนะคะ และมุมบ้านนะคะ จะตกแต่งด้วยไม้ฝาเชอร่าสีเทานั่นเองค่ะ ตัดกันกับขอบบัวสีขาวสวยงามมากเลย และเช่นเคยนะคะ ทางเราก็ได้เทพื้นกันเปื้อนให้รอบตัวบ้าน ซึ่งห่างจากตัวบ้านหนึ่งเมตร ให้ฟรีทุกหลังเลยค่ะ และมาในส่วนของบริเวณด้านหน้าบ้านของเรานะคะ และด้านหลังนะคะ จะเป็นในส่วนของฝั่งห้องนอนห้องแรกนั่นเอง โดยจะเสริมด้วยบัวสีขาวนะคะ ตัดกันกับหน้าต่างแบบสวิงนะคะ โดยด้านมุมบ้านนะคะ ยังตกแต่งด้วยไฟกิ่งด้วยค่ะ ด้านบนนะคะยังมีคานนะคะ เป็นไม้ฝาเชื้อราให้ด้วยนะคะ และบริเวณมุมนี้นะคะ ก็จะจะเป็นรั้วเหล็กแนวตั้งและแนวนอนนะคะ
สายลุยไม่คุยนานสร้างบ้านตามใจคุณให้เป็นครอบครัวที่อบอุ่น ขอบคุณที่ไว้วางใจทีมงาน
เอ๊ะบ้านหลังนี้ใช้งบก่อสร้างอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
และงบก่อสร้างบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ โดยจะเป็นเสาสำเร็จยกพื้นสูง หกสิบ เซนติเมตรนะคะ
ขอบคุณที่ไว้วางใจทีมงานของ
และต่อจากนี้เราไปเดินชมรอบตัวบ้านพร้อมกันเลยค่ะ มากันเลย
คมสันรับสร้างบ้าน คมสันรับสร้าง
โดยจะมีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด เจ็ดสิบห้า ตารางเมตรนะคะ และบริเวณด้านข้างบ้านนี้นะคะ ด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องรับแขกนั่นเองนะคะ และบริษัทคมสันรับสร้างบ้านนะคะ ยังได้ติดตั้งระบบน้ำและระบบไฟให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย และนี่เราก็มาถึงในส่วนของบริเวณในส่วนของหลังบ้านแล้วนะคะ
สายลุยไม่คุยนานสร้างบ้านตามใจคุณให้เป็นครอบครัวที่อบอุ่น ขอบคุณที่ไว้วางใจ ทีมงานของเรา
และยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะ และต่อไปนะคะ เราไปพูดคุยและฟังเสียงจากเจ้าของบ้านกันได้เลยค่ะ ไปกันเลย
ค่ะ
สวัสดีค่ะมันชื่อวรรณภาจันกลางค่ะ เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ค่ะ
ค่ะ เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะคุณพี่
อยู่ที่บ้านปราสาทใต้อำเภอโนนสูงค่ะ
โนนสูง จังหวัดนครราชสีมานะคะ
จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ค่ะ ความรู้สึกของคุณพี่ที่จะได้รับมอบบ้านในวันนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ดีใจค่ะสบายใจก็ภูมิใจที่ได้บ้านสวยๆค่ะ
บ้านสวยโดนใจไหมคะ
ถูกใจมากค่ะ
ค่ะ ในการเลือกในการเรียกใช้บริการของบริษัทคมสันรับสร้างบ้านในครั้งนี้ ไม่ทราบว่าคุณพี่มีความพึงพอใจขนาดไหนคะ
พึงพอใจมากค่ะเพราะว่าบ้านเขาสวยแล้วก็บริการ ดีค่ะแล้วก็ รวดเร็วแนะนำความแนะนำแบบดีมากค่ะ
ระยะเวลาที่ว่ารวดเร็วนี้ใช้เวลาก่อสร้างประมาณกี่เดือนคะ
สองเดือนประมาณสองเดือน อีกสิบห้าวันประมาณค่ะ
ค่ะ ไม่ทราบว่าไปเจอบริษัทคมสันรับสร้างบ้านจากช่องทางไหนคะ
ในเฟซบุ๊กอะค่ะ
เฟซบุ๊ก ใช่ไหมคะ ก็ได้ติดต่อทำสัญญาแล้วก็มาสร้างบ้านนะคะ
ใช่ ค่ะ
แล้วทีมช่างแต่ละทีมที่เข้ามาทำสร้างบ้านไม่ทราบว่ามีส่วนไหนอยากจะติชมหรือแนะนำตรงไหนเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่ไม่มีติค่ะมีแต่ ชมค่ะเพราะว่าเขา ก็แนะนำทุกอย่างค่ะแนะนำดีมากค่ะ แล้วก็ทำงานรวดเร็วด้วย
ค่ะ บ้านหลังนี้ใช้งบก่อสร้างอยู่ที่เท่าไหร่คะ
เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นค่ะ
เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นนะคะ ความคุ้มค่าถือว่าพอใจในราคานี้นะคะ
พอใจ
ค่ะ สุดท้ายนี้อยากให้คุณพี่บอกเล่าถึงคนที่กำลังมองหาทีมช่างรับสร้างบ้านอยากจะแนะนำอย่างไรบ้างคะ
ก็แนะนำ คมสันคมสันรับสร้างบ้านนะคะเขาก็แนะนำดีแล้วก็ราคา เป็นกันเองค่ะแล้ว แล้วก็ได้บ้านสวยๆถูกใจ
ค่ะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
และเป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับเสียงจากเจ้าของบ้านของเรานะคะ และใครนะคะที่กำลังมองหาช่างสร้างบ้านนะคะ ติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ แปด สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม เก้า ช่างคมสันนั่นเองค่ะ และเราและทีมงานนะคะ ขอขอบคุณเจ้าบ้านนะคะ ที่ไว้วางใจบริษัทคมสันรับสร้างบ้านนะคะ และสำหรับ อี พี นี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ